เงิน 4 ด้านนะคะ หนังสือพ่อรวยสอนลูกคุยเรื่องนี้ เพราะว่าเราสวดมนต์จักรพรรดิหลวงตาบอกว่าจักรพรรดิ ก็สามารถยุ่งเกี่ยวกับทางโลกและสามารถประสบความสำเร็จได้ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะพี่แอลเนาะมีเป้าหมายชีวิตต้องการประสบความสำเร็จ ต้องมีความสุขด้วยนะต้องการประสบความสุขความสำเร็จทั้งกิจการงานทางโลกและทางธรรม เนาะพี่แอลก็มีงานที่ทำอยู่แล้วก็มี สร้างสวนธรรมสวดมนต์จักรพรรดิแห่งนี้ด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะว่าถ้าเราไม่มีสตังค์อ่ะเราก็ มีประโยชน์น้อยกว่าเห็นด้วยไหมคะเราส่วนมากแล้วกันส่วนมากต้องใช้เงิน หนังสือพ่อรวยสอนลูกเนี่ย ก็จะมี เด็กคนหนึ่งเนาะเขาเป็นเรื่องอุปมาอุปไมยเนาะมีเด็กคนหนึ่งเขามีพ่อสองคน พ่อคนหนึ่งรวยมากๆ อีกพ่ออีกคนหนึ่งก็จนสุดๆอันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างเนาะ คำสอนของพ่อจนพ่อจนก็จะพูดเสมอว่าให้ลูกตั้งใจเรียนนะ ให้ลูกตั้งใจเรียนเพราะลูกจะได้มีหน้าที่การงานทำที่ดี อันนี้เป็นของพ่อจนนะ แต่ไม่ได้ว่าใครนะไม่ทราบว่าใครเคยถูกสอนมาแบบนี้หรือว่าใครสอนลูกแบบนี้อันนี้พี่แอ๋วยกตัวอย่างจากหนังสือมีพ่อสองคนพ่อของเด็ก เด็กหนึ่งคนน่ะจะมีพ่ออยู่สองคนพ่อคนหนึ่งคือพ่อจน จนมากๆอีกพ่อคนหนึ่งก็รวยสุดๆเขาก็จะบอกว่า พ่อจนก็จะบอกลูกว่าให้ลูกตั้งใจเรียน เรียนจบแล้วจะได้มีการงานที่ดีงานที่มั่นคง พ่อรวยเขาจะสอนลูกให้ เรียนไม่ต้องเก่งเท่าไหร่หรอกคือเขาจะสอนตรงข้าม แต่ให้มี connection เยอะๆรู้จักเพื่อนเยอะๆเข้าไว้ เนาะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะในหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึง อาชีพในโลกนี้มี4อาชีพใหญ่ๆเนาะเพราะว่าในส่วนของพี่แอ๋วเนี่ยทำส่วนปฏิบัติธรรมและทำธุรกิจด้วยที่อาลีอันอยุธยาค่ะ ถ้าเราต้องการเป็น investor ก็ได้ บริษัทก็ลงทุนให้อีกแต่เราอาจจะลงทุนบ้างเล็กน้อยเช่นเราเปิดออฟฟิศส่วนตัวเราก็กลายเป็น investor ละ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นลูกค้าป่วยลูกค้าเสียชีวิตครบกำหนดสัญญาบริษัทเป็นผู้ลงทุนให้ เป็นธุรกิจที่มี 3I ครบ I แรกก็คือ Impact มีผลดีกับผู้คนที่เกี่ยวข้องมากมายรวมถึงประเทศชาติด้วยเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายจำเพื่อนๆทราบไหมคะคนที่เป็นเจ้าของ คนที่เป็นลูกค้าประกันชีวิตนะคะ แล้ว รัฐบาลเขาบังคับให้บริษัทนะคะนำเงิน 25% ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทย ถ้าสมมติ ลูกค้า1คนออมเงินกับบริษัทปีละ 100,000 บาท 25,000 จะถูก เงินที่ออมกับบริษัท บริษัทจะต้องนำไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทย พันธบัตรซื้อไว้เพื่ออะไรคะ ซื้อไว้เพื่อ เป็นเงินคงคลังของรัฐบาลนั่นแหละค่ะ ก็คือเงินเก็บของรัฐบาล เพื่อนๆสังเกตไหมคะ ประเทศที่มีประกันมากๆ เวลาเกิดสงครามโลกที่สองครั้งที่สองทำประเทศเขาอยู่ไม่ได้ ประเทศเขาล่มสลาย แต่ทำไมเขาสามารถฟื้นฟูประเทศได้เร็วเนาะเพราะว่าเขามีเงินคงคลัง รัฐบาลมีเงิน เนาะไม่ได้มาขายประกันใด ๆนะคะ แต่มาคุยให้ฟังว่า ถ้าเรามีสารตั้งต้นที่ว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราช่วยผู้อื่น เหมือนทัศนคติชีวิตของพี่แอ๋วเหมือนเป้าหมายชีวิต อยากมีเงินเยอะๆอยากมีเงินเยอะๆเพื่อจะได้ช่วยคนอื่นพี่แอ๋วไม่มีครอบครัวนะคะ ครอบครัวตรงนี้หมายถึงสามีลูกไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มี แต่เราทำงานเพื่อ ช่วยคนอื่น เราอยากมีเงินเยอะๆอยากสร้างสวนธรรมใครมาสวดมนต์กับเรา แต่ก็ พอมีพอกินพอแบ่งปันบ้าง มาจากธุรกิจที่ทำอยู่เพราะไม่ต้องลงทุน ใครอยากมาปฏิบัติธรรม นะคะ แต่ว่าให้สอบถามมาก่อนเพราะเราจะจัดคิว ส่วนเราก็เป็นสวนเล็กๆ มีที่นอนมีที่กางเต็นท์ห้องก็จะเสร็จเพิ่มขึ้น ถ้าคุณอยู่ง่ายกินง่ายคุณมาปฏิบัติธรรมกับพี่แอ๋ว เนาะอย่างเงี้ยมาพูดคุยได้ค่ะ อยากมาปฏิบัติธรรมเดี๋ยวสนับสนุน อยากหาสตังค์เพิ่มเดี๋ยวสนับสนุนนะคะ มามีความสุขความสำเร็จทั้งงานทางโลกและทางธรรมด้วยกัน ค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ